และในวันนี้ผมก็มี 45 ทฤษฎีในเกม Minecraft มาลองให้เพื่อนๆดูกันสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูตอนเก่าๆ ก็คือผมจะเอาทฤษฎีต่างๆใน Minecraft ที่หาเจอได้ใน Google มาลองพิสูจน์ให้เพื่อนๆดู ว่าอันไหนมันคือเรื่องจริง และอันไหนมันก็คือเรื่องโกหก แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูกันแทนก็ฝากทุกคนกด sub และกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 1,069 ไลค์กันด้วยล่ะ เอาล่ะไปกันเลย และนี่คือ Herobrine ตอนเด็กหลายๆ คนก็คงจะเชื่อใช่ไหมล่ะว่ามันก็มีอยู่จริงในเกม Minecraft และผมก็อยากลองพิสูจน์ด้วยนะสิ ผมก็เลยไป search Google เป็นเวลาเกือบ 200,000 ชั่วโมง บางเว็บก็บอกว่ามันมีจริง และบางเว็บก็บอกว่าเป็นเรื่องโกหก จนผมก็ได้มาเจอกับเว็บนี้ที่ Notch หรือว่าผู้สร้าง Minecraft เป็นคนให้คำตอบเองเลย และเขาก็บอกไว้ว่า Herobrine ไม่มีทางมีจริงแน่นอน และผมก็ไม่เคยมีพี่น้อง จริง ๆ แล้วผมก็มีพี่น้องที่ต่างพ่อต่างแม่นะ และก็ไม่เคยเจอเลยด้วย และเขาก็ไม่ได้อยู่ในเกมนี้ งั้นผมก็ขอถือว่า Herobrine นั้น มันก็ไม่มีจริงแล้วกันนะ หลายคนบอกว่าถ้าเรากระโดดจากม้าก่อนที่ตัวมันจะตกถึงพื้น เราก็จะไม่ตาย ผมจะมาลองดูแล้วกันนะเอ้ย เฮ้ยผมไม่ตายแฮะ แต่ว่าม้าผมตาย แต่อย่างน้อยผมก็รอดนะเนี่ย และก็มีคนบอกว่าอูฐสามารถกระโดดได้ไกลสุดถึง 10 บล็อก ไหนเรามาลองกันก่อนดีกว่า มันไม่รอดแฮะ ไหนผมขอลองอีกสักรอบหนึ่ง คงต้องจัดให้มันตรงขอบ สักตรงนี้ก็ได้มั้ง น่าจะขอบสุดแล้วแหละ เอาล่ะ สู้เขานะลูกพ่อ โย่มันกระโดดได้ 10 บล็อกจริงแฮะ และก็มียูทูบเบอร์สาย Minecraft บ้าๆคนหนึ่ง ที่มีผู้ติดตามเกือบถึง 50,000 sub ได้บอกไว้ว่า ถ้าเราปายากันไฟใส่ snow golem มันก็จะไม่ตายในทะเลทราย เอาล่ะ เรามาลองดูกันดีกว่าเอ๊ะมันไม่ตายแฮะ ถือว่าใช้ได้นะเนี่ย อย่าลืมไปกด sub กันด้วยล่ะ จะถึง 50,000 อยู่แล้ว แล้วใน Nether ล่ะ จะใช้ได้หรือเปล่า โอ้ใน Nether ก็ใช้ได้แฮะ โคตรเจ๋ง แล้วมันก็ไปยิง zombie pigman ด้วย ระวังตายนะพวก jukebox หรือว่ากล่องเพลง สามารถให้สัญญาณ redstone ได้ งั้นผมก็ต้องวาง redstone แบบนี้ แล้วก็ piston แล้วกันนะ เอาล่ะ เรามาลองกันเลยดีกว่า โย่มันใช้ได้จริงแฮะ ผมเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย ลูกของ piglin มันจะขี่ลูกของ hoglin ได้ งั้นผมก็ขอ spawn ลูกของ piglin ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ตามด้วยลูกของ hoglin เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วหรอมั้ง ไม่เห็นจะมีตัวไหนขี่กันเลย โย่มันขี่ได้จริงๆแฮะ แล้วมันก็ซ้อนกัน 2 ตัวด้วย อะไรวะเนี่ย ถ้าเราโยนหัวให้ลูกของ piglin มันจะใส่ได้ จริงหรือเปล่าวะเนี่ย ไหนผมขอลองก่อน โย่มีตัวหนึ่งใส่แล้วแฮะ แล้วมันก็ใส่กันเต็มเลยด้วย ดูสิ มันกลายเป็น creeper กันหมดเลย ถ้าเราใช้ command ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ เราก็จะสามารถเสกน้ำใน Nether ได้ โย่มันใช้ได้จริงแฮะโคตรเจ๋ง เราสามารถเจอเพชรในบล็อก sus พวกนี้ได้ งั้นผมก็จะลองในพีระมิดแล้วกันนะ หน้าตาไม่ค่อยเหมือนเพชรเท่าไหร่เลย อันนี้ไม่ใช่แฮะ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันอีก คือว่าผมก็ลองมาหลายอันแล้ว ไม่เจอเลย เอาเป็นว่าผมไม่รู้แล้วกันนะ บ่อน้ำในทะเลทรายทุกอัน มันก็จะมี suspicious block อยู่ เรามาเริ่มจากอันข้างหลังเราเลยดีกว่า โย่อันนี้มีแฮะ อันนี้ก็มี อันนี้ก็มีเหมือนกัน แถมมี 2 อันเลยด้วย อันนี้ของจริงแฮะ confirm ขวาน netherite สามารถทำ damage ได้มากที่สุดในเกมนี้ ผมจะใช้ mod กระสอบทรายอันนี้แล้วกันนะ ถ้าใครอยากได้ก็ไปดูคลิปมุมขวาบนได้เลย เริ่มจากดาบก่อนแล้วกันนะ โย่12 damage แฮะ ไหนขอลอง trident หน่อย 13.5 แรงใช้ได้เลยนะเนี่ย แล้วก็ขวาน 10 damage ผมตีพลาดไปเองอะไหนขอลองใหม่ โย่15 damage งั้นแสดงว่าขวานมันก็แรงสุดในเกมจริงๆฮะ เราสามารถพังแจกันด้วยธนูได้ ผมว่าไม่มั้ง แล้วถ้าเป็นหิมะล่ะ มันจะได้หรือเปล่า ผมว่าก็คงไม่หรอกมั้ง เอาล่ะ อันสุดท้ายแล้ว ถ้าเป็น Ender Pearl ล่ะ มันจะได้หรือเปล่า ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน บล็อกข้าวสามารถลด damage จากการตกได้ ผมจะตกด้วยความสูง 10 บล็อกแล้วกันนะ เริ่มจากอันปกติก่อนแล้วกัน เลือดก็จะเหลือประมาณนี้ แล้วถ้าเป็นบล็อกข้าวล่ะ โย่มันลดน้อยกว่าแฮะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ confirm เราสามารถขัง Wither ไว้บล็อก reinforce ได้ งั้นผมก็ spawn ไว้ข้างในแล้วกัน โย่มันกันแรงระเบิดของ Wither ได้จริงๆแฮะโคตรเจ๋ง ถ้าเราขี่อูฐอยู่ พวกซอมบี้จะตีเราไม่โดน ไหนเรามาลองดูกันดีกว่า ใช่ แล้วมันก็ตีไม่โดนจริงๆด้วย ไอพวกซอมบี้กระจอก ถ้าหากเราโยนโทเทมลงไป แล้วเราก็กระโดดลงไปเก็บ เราจะไม่ตาย โย่ผมไม่ตายแฮะ อันนี้โคตรเจ๋ง เราสามารถขี่ sniffer ได้ โดยการเอาอานม้าไปใส่หลังมัน ไม่อะผมพยายามกดแล้ว มันใส่ไม่ได้จริงๆ แต่เราก็สามารถขี่ sniffer ได้ ด้วย command ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ โย่ผมขี่ได้จริงๆแฮะ แต่ว่าบังคับไปไหนไม่ได้เลย เอาเป็นว่ามันก็ใช้ได้อะนะ ถ้าเราคลิกไวพอ เราจะสามารถเปลี่ยนบล็อกกลางอากาศได้แล้วผมก็เปลี่ยนได้จริงๆแฮะ อันนี้โคตรเจ๋ง แล้วถ้าเราคลิกไวพอ เราจะต่อตัวด้วยหิมะถังเดียวได้ ผมว่าผมก็ค่อนข้างเทพอะนะ เรามาลองกันเลยดีกว่า เมื่อกี้มุกเอาใหม่ เกมมันกาก เราสามารถใช้รองเท้า Frost Walker เดินบนแมกมาได้ โย่แล้วผมก็เดินได้จริงๆแฮะ แถมไม่ร้อนด้วย แล้วถ้าเป็นแคมป์ไฟล่ะ จะได้หรือเปล่า มันก็ได้เหมือนกันแฮะ โคตรเจ๋ง อันนี้ผมแถมให้แล้วกันนะ แล้วถ้าเป็นไฟสีฟ้าล่ะ มันจะได้หรือเปล่า โย่ไฟสีฟ้าก็ได้เหรอเนี่ย รองเท้านี้แม่งโคตรเจ๋ง ถ้าเรายิง sniffer ด้วยปืนลูกซอง มันจะรอดหรือเปล่า พอดีว่ามีคนขอมาหลังไมค์อะนะ ขอโทษนะพวก ไม่อะมันไม่รอด ฮะ มีอะไรเนี่ย ไม่เห็นเหรอว่าฉันถ่ายคลิปอยู่ แล้วมันก็ไม่ใช่คลิปของนายด้วย โอ้โอ้ทุกคนรู้หรือเปล่า ว่าเราก็ support ช่องของเราได้เหมือนกันนะ แล้วมันก็ช่วยผมมากๆเลยด้วย เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นเอง จริงๆก็เอาไปซื้อคอมใหม่มาทำคลิปนี่แหละ และเราก็มีเซิร์ฟ Discord ด้วยนะ มีคนคุยกันเต็มไปหมดเลยด้วย และทุกคนก็สามารถเข้าไปหน้าช่องของผม แล้วก็กดลิงก์อันนี้ได้เลย เอาละไปดูต่อกันเลย เราสามารถทุบไข่ sniffer ด้วยมือเปล่าได้ ใช่แฮะ เราทุบด้วยมือเปล่าได้จริงๆ โคตรเจ๋ง แล้วเราใช้ piston ดันมันได้หรือเปล่า โย่เราใช้ piston ดันมันได้ด้วยแฮะ ถ้าใครจะเอาไปทำวงจรอะไรแปลกๆ ก็ลองเอาไปทำกันได้เลยนะ เราสามารถคั้นนมจากแพะได้ แปลกๆแฮะ แต่ขอลองดูก่อนดีกว่า โย่เราคั้นได้จริงๆด้วย ถ้าเราผสมพันธุ์แกะสีรุ้ง เราก็จะได้ลูกแกะสีรุ้ง ไม่อะหน้าตาไม่เหมือนพ่อแม่เลย เราสามารถเผาเครื่องมือเหล็ก แล้วเราก็จะได้เหล็กกลับคืนมา ไหนผมต้องลองก่อนแล้ว ถ้าใครคิดว่าทำได้ ผมก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะ เอาล่ะ มาลองกันดีกว่า โย่มันเผาได้จริงแฮะแต่ว่าได้แค่เศษเหล็กมาอันเดียวเนี่ยนะแล้วถ้าเป็นทองล่ะเราจะเผาได้หรือเปล่า โย่เราก็เผาทองได้เหมือนกันแฮะอันนี้โคตรเจ๋งแต่ก็ได้แค่เศษทองเหมือนเดิมเกมโคตรกากและผมก็ไปได้ยินมาว่าเราสามารถทำให้ skin เราล่องหนได้ผมก็ไม่ค่อยชัวร์นะสงสัยจะทำแบบนี้ละมั้ง ไม่อะมันไม่ล่องหนให้ผม Enderman สามารถยืนในหม้อที่มีน้ำได้ไหนผมต้องลองหน่อยแล้ววางน้ำตรงนี้แล้วก็ Enderman โย่มันอยู่ในน้ำได้จริงๆแฮะโคตรเจ๋งนั่นน้ำนะพวกนายไม่เป็นไรจริงๆเหรอ
Boy, what the hell, boy?
ผมว่ามันเป็นละถ้าเราตีปลาโลมามันก็จะตีเราคืนผมขังตัวเองไว้ในนี้แล้วกันนะ <laughs> โลมาหน้าโง่แน่จริงแกก็สวนฉันมาสิ โย่มันตีผมกลับจริงแฮะเพิ่งรู้เลยนะเนี่ยเราสามารถใส่น้ำในใบไม้ใน Nether ได้หรือเปล่า ไม่อะเราใส่ไม่ได้มันระเหยหายไปเลยถ้าเราเอาน้ำใส่ใบไม้และทำเครื่องปั๊มหินลาวาจะไม่มีทางเป็น obsidian ใช่หรือเปล่าเนี่ยคุ้นๆแฮะเหมือนคนแถวนี้บอกมาใช่แล้วมันก็ใช้ได้จริงด้วยโคตรเจ๋งเลยนะเนี่ยใครบอกมาเนี่ยถ้าเราผลัก golem ลงน้ำมันจะว่ายน้ำไม่เป็นแล้วก็จมลงน้ำไปเอาล่ะลาก่อนนะพวกไปอยู่กับปลาโลมาสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะโย่มันไม่ว่ายขึ้นมาเลยฮะแม่มดไม่สามารถตายในลาวาได้ผมรู้ว่ามันมียากันไฟแต่ว่ามันจะกินทันเหรอเอาล่ะลาก่อนนะพวก โย่มันกินทันด้วยแฮะโคตรเจ๋งแล้วถ้าเป็นน้ำล่ะมันจะจมน้ำตายหรือเปล่าโย่ผมเพิ่งเอามันใส่เข้าไปเองนะแล้วมันก็กินยาเลยด้วยอันนี้ถือว่าผ่านแล้วกันนะถ้าเราใช้ piston ดันตัวเองข้างใต้ End Portal เราจะสุ่มไปเกิดที่ไหนก็ไม่รู้จริงด้วยแฮะอันนี้โคตรเจ๋ง villager จะวิ่งไปที่เตียงตลอดถึงมันจะอยู่ในเขาวงกตก็ตามผมจะปรับเป็นตอนกลางคืนแล้วก็ปล่อยมันแล้วกันนะโย่มันเริ่มเดินแล้วแฮะมันจะไปถูกหรือเปล่านะอย่าไปทางนั้นนะพวกไม่งั้นนายตายแน่มันก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยและใช่มันวิ่งไปหาเตียงจริงด้วยฉลาดใช้ได้เลยนะเนี่ยถ้าเราเอาเนื้อเน่าให้หมากินมันก็จะตายฉันขอลองหน่อยแล้วกันนะไอ้หนุ่มโว้มันรอดแฮะแต่มันกินอร่อยเลยด้วยถ้านกแก้วกินคุกกี้มันก็จะตายใช่แล้วมันก็ตายจริงด้วยขอโทษนะเจ้านกแก้วตัวน้อยเป็นยังไงกันบ้างล่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าถ้าชอบผมก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะและก็ฝากพาเพื่อนๆมากด sub กันด้วยตอนนี้ใกล้จะ 50,000 sub แล้วแหละและทุกคนคิดว่าผมจะถึง100,000 sub ในปีนี้หรือเปล่าถ้าใครคิดว่าถึงผมก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะและก็ฝากขอขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกกันด้วยล่ะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า and see you guys next video bye bye อย่าลืมอาบน้ำกันด้วยล่ะไอพวกคนโสดในวันวาเลนไทน์